ล่าสุดจากงานประโยชน์สำนักงานประกันสังคม คลังจะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 กลุ่มแรกวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 นี้ จากเดิมที่มีกระแสข่าวจะมีการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 วันที่ 31 สิงหาคม 2563 สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสาร สาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับวันนี้นะครับ ทางช่อง YouTube HR Channel ยังคงได้ทำการสรรหาข่าว เกาะติดข่าว สำหรับข่าวเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไข ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน ภายใน 15 เดือน ช่วงโควิด -19 ล่าสุดนะครับ แหล่งข่าวจากฝ่ายประโยชน์สำนักงานประกันสังคม ได้แจ้งทางกลุ่มไลน์งานประโยชน์สำนักงานประกันสังคม จะทำการจ่ายเงินโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขจำนวนเงิน 15,000 บาท ครั้งเดียว ก้อนเดียว จากเดิมที่มีกระแสข่าวจะทำการโอนให้วันที่ 31 สิงหาคม 2563 นี้ และจะมีการแจ้งการโอนเงินอย่างไร มีคำตอบ สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร รับชมต่อได้ภายในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม Subscribe อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทางช่อง YouTube HR Channel หากชื่นชอบคลิปนี้ กดแชร์ส่งต่อให้กับอีกหลายๆท่าน ที่ยังไม่รู้ไม่ทราบต่อๆกันไปด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม จากไลน์กลุ่มงานประโยชน์สำนักงานประกันสังคม ซึ่งมีข้อความดังนี้ เรียนท่านผอ.เขตพื้นที่ประกันสังคมจังหวัด และสาขาตามที่ครม.ได้อนุมัติเงินเยียวยาให้แก่ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบไม่ถึง 6 เดือน ซึ่งไม่ได้รับสิทธิ์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยรายละ 15,000 บาท 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม 2563 เดือนละ 5,000 บาท ขอเรียนให้ทราบว่าสปส.สำนักงานประกันสังคม ด้วยกองจะโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วกลุ่มแรกได้ในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นี้ เมื่อทางสำนักงานประกันสังคมกรองคลังโอนเงินแล้ว ผู้ประกันตนจะได้รับแจ้งทาง SMS สำหรับผู้ประกันตนที่ต้องการตรวจสอบรายชื่อ สามารถเข้าไปตรวจสอบที่ www.sso.go.th ตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม 2563 นี้ เวลา 08.30 น.เป็นต้นไป หากท่านผู้ประกันตนไม่มีรายชื่อ แต่มั่นใจว่ามีคุณสมบัติครบถ้วน คือหยุดงานด้วยเหตุสุดวิสัยในช่วงเดือนมีนาคม จนถึงเดือนพฤษภาคม ขอให้ดำเนินการตามแนวทางที่ได้แจ้ง เวียนดังกล่าว ครับ น่าจะเป็นข่าวที่แน่นอนแล้วนะครับ อย่างไรหากมีเงินโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนมาตรา 33 และจะมีข้อความ SMS แจ้งเตือนก่อนนะครับ อย่างไรขอให้ท่านผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ และหากท่านได้รับเงิน รบกวนช่วยแจ้งผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ